ปัจจุบันตลาดโลกเนี่ยประเทศจีนกับประเทศอินเดียเนี่ย มีแนวโน้มที่จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานหลักในประเทศ ไม่ต้องกังวลว่าโซลาร์รูฟมันจะดีหรือเปล่าท่านพิสูจน์ได้เอง เท่าที่ผม ทราบนะ ค่าบำรุงรักษาเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน 1% ของราคาโซลาร์รูฟทั้งหมด ทำไมต้องติดตั้งโซลาร์รูฟตอนนี้ทำไมต้องรีบใช่ไหมทั้งที่อุปกรณ์มันลดลงจริงๆความเป็นจริงเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยมันไม่ได้ลดลงอย่างรวดเร็วนะมันค่อยๆลงทีละ step ทีละ step ปีละ 5% 5% แต่ ถ้าผู้ประกอบการติด ปีนี้ ช่วยประหยัดได้ทันทีหรือช่วยสร้างกำไรได้ทันที1เมกะวัตต์6ล้าน นะฮะ6ล้านบาท5ปีคืนทุนละ อันที่2ทำไมต้องรีบติดตอนนี้เพราะว่า ราคาจะถูกจะแพงขึ้นกับ demand และ supply หรือความต้องการซื้อความต้องการขาย ปัจจุบันตลาดโลกเนี่ยประเทศจีนกับประเทศอินเดียเนี่ย มีแนวโน้มที่จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานหลักในประเทศเพราะฉะนั้น จึงต้องผลิตแผงโซลาร์เซลล์ในจำนวนที่มากขึ้น และพอผลิตเยอะขึ้นเนี่ยปุ๊บโอเคใช้ในประเทศก็ไม่พอแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ส่งออกไปที่ต่างประเทศ จึงทำให้ราคาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต อันที่2เนื่องจากรัฐบาลไทยเนี่ยกำลังมีโครงการ โซลาร์รูฟเพื่อประชาชนก็คือจะมีอัตรารับซื้อ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยกปช.ได้อนุมัติละโดยนายกรัฐมนตรีนะได้อนุมัติละและตอนนี้สำนักงานคณะกำกับกิจการพลังงานกำลังจะออกระเบียบ นะฮะแล้วก็ประกาศให้ประชาชนได้ มีสิทธิ์ผลิตไฟฟ้าและจำหน่ายคืนให้กับการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่าย ซึ่งแนวโน้มเนี่ยถ้า demand มากขึ้นหรือผู้บริโภคประชาชนต้องการติดตั้งโซลาร์รูฟมากขึ้น ราคาโซลาร์รูฟก็จะปรับตัวสูงขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้น แนะนำให้รีบติดในปี 2 ปีนี้เพราะว่าราคาโซลาร์รูฟจะแพงขึ้นแล้วครับ โซลาร์รูฟช่วยลดฝุ่น PM 2.5 ได้จริงหรือไม่ ต้องตอบว่า มีส่วนช่วยนะฮะแต่ว่าจะช่วยได้มากน้อยเนี่ยขึ้นกับรัฐบาลและประชาชนนะเพราะว่าโซลาร์รูฟเป็นพลังงานสะอาดไม่ได้เป็นพลังงานที่ต้องสันดาป เหมือนพลังงานอื่นๆอย่างเช่นถ่านหิน หรือน้ำมันหรือแก๊สเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ประชาชนรัฐบาลเนี่ยหันมาร่วมมือกัน และติดตั้งโซลาร์รูฟหรือพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยให้มากขึ้น เป็นผลทางอ้อมทำให้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยลดลงครับ มีอะไรพิสูจน์ได้หรือเปล่าว่าติดตั้ง solar roof แล้วมันดีจริงเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้ท่านเนี่ยลองศึกษาข้อมูลดูเบื้องต้นก่อนว่ามันทำงานยังไงมันตรงใจท่านหรือเปล่า อันที่สองเมื่อท่านศึกษาดูข้อมูลแล้วเนี่ยท่านก็ต้องไปลองถามผู้ใช้จริง อย่างเช่นเพื่อนหรือญาติหรือบุคคลอื่นที่สามารถที่จะ เข้าไปดู การติดตั้ง solar roof ที่ถูกการใช้งานมาแล้วอย่างน้อย1เดือนหรือ1ปีนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจของท่านได้อันที่2เนี่ยผมอยากให้ สมมุติว่าท่านตกลงแล้วว่ายังไงฉันก็ต้องติด solar roof แล้วล่ะ ก็ไปศึกษากับบริษัทที่เขารับติดตั้ง solar roof นะฮะว่าเขามี สถานที่ลูกค้าที่พร้อมที่จะเปิดให้เข้าไปดูได้ไหมเข้าไปสอบถามลูกค้าของบริษัทนั้นได้ไหมว่า solar roof เนี่ยมันติดตั้งได้ดีจริงหรือเปล่า แล้วมีการรับประกันยังไงก็ท่านก็ลองเข้าไปศึกษาแล้วก็ไปพูดคุยกับคนที่ติดตั้ง solar roof ไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝากทุกท่านไว้ว่าไม่ต้องกังวลว่า solar roof มันจะดีหรือเปล่าท่านพิสูจน์ได้เอง หรือแม้แต่ท่านจะลองติดตั้งเล็กๆลงทุนสักแสนสองแสนก็ได้เพื่อดูว่าเดือนหนึ่งเนี่ยมันผลิตได้เท่าไหร่แล้วท่านก็ลองคูณดูว่าปีหนึ่งมันผลิตเท่าไหร่5ปีผลิตได้เท่าไหร่คืนทุน5ปีจริงหรือเปล่า ข้อดีข้อเสียของการติดตั้ง solar roof มีอะไรบ้าง ข้อเสียที่ผมมองเห็นก็คือลูกค้า ต้องลงทุนในเงินก้อนแรกก้อนเดียว ข้อดีก็คือเมื่อลงทุนไปแล้วเนี่ย สามารถที่จะใช้ประโยชน์จาก solar roof หรือสร้างกำไรจาก solar roof ได้ นานถึง30ปี ข้อ2 solar roof ไม่ต้องบำรุงรักษาอะไรมากนะคือค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาของ solar roof จะต่างจาก โรงไฟฟ้าประเภทอื่นๆที่ใช้อยู่เพราะฉะนั้นเท่าที่ผม ทราบนะค่าบำรุงรักษาเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน 1% ของราคา solar roof ทั้งหมดข้อที่3 solar roof ไม่มีคู่แข่งทางการค้าเป็นการลงทุนที่ปราศจากคู่แข่ง มีแสงแดดขึ้นตอนเช้าผลิตไฟ แสงแดดหมด พักตื่นมาสร้างกำไรให้อีกละ ข้อที่4ข้อสุดท้าย solar roof นอกจากช่วยตัวท่านเองแล้วก็คือช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายสร้างกำไรก็ยังช่วยประเทศ ช่วยโลก นะฮะให้สิ่งแวดล้อมของประเทศของโลกเนี่ยดีขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าข้อดีข้อเสียมีเยอะกว่านี้หรือไม่ผมอยากให้ท่านลองไปสอบถามเพื่อนหรือญาติหรือคนที่ติดตั้งโซลาร์รูฟไปแล้วท่านอาจจะได้คำตอบที่ดีกว่าที่ผมพูดในวันนี้นะครับ